ครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องภัทรวดีไฮโดรฟาร์ม ชาแนล นะครับ เช้านี้ เรามาทำบุญที่ วัด พรมสีดาบรรพตนะครับ ที่บ้านขอนหาด ตำบลแคมสน อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ชมบรรยากาศเมื่อคืนฝนตกนะครับ เช้านี้ก็ ค่อนข้างจะสวยงามนะครับ เรื่องของวิวอากาศนะครับ เย็นสบาย นะครับ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันนะครับ เป็นหนุ่มโตแล้ว สวัสดีครับ กราบขอโทษพระอาจารย์นะครับ มาช้าเพราะว่า ซื้อของ ตื่นสายด้วยอะไรด้วยกราบขออภัย <laughs> ไปฉีดยามา
ฝนก็ตกต้นตกแหงบ่ฝน
แห้งจ้ะ อันนั้นถวายเลยหรือเปล่าสังฆทาน
ใช่
ครับ อ่ะอ่ะมาถวาย ถวายสังฆทานให้เจ้าที่เจ้าทาง เพราะว่าบนเจ้าที่ไว้ว่าถ้าซื้อที่นั้นได้ก็จะทำบุญให้เขา บุญเนื้อที่สามสิบไร่นะครับสามสิบหกไร่นะครับพระอาจารย์
ได้ว่า
ได้ละสมความมุ่งมา่ปรารถนาแล้วครับ อาจารย์ต่อยครับหลวงตาสิงห์ได้เรียบร้อยนะครับที่จ่ายเงินเรียบร้อยเมื่อวาน สามสามสิบหกไร่ครับ
นะไว้นะก็ไปถึงก็ได้
ก็เลยทำบุญให้กับ
ไว้
เจ้าที่เจ้าทางในนั้นนะครับ
ดีจ้ะ
ไอ้นั่นพอเราตกลงว่าอยากได้มีแต่คนจะเอา
อยากเนาะ
เร่งเอาเร่งเอาทีนี้ธกสกันนู่นกูได้
เออ
พอตกลงแล้วมีแต่คนอยากได้ที่
สงสารน้องสาวยื่น
ดีโอ้
ยื่นมือมาซอยอีกแล้วน้องสาว
โอ้มีผู้ซอยเห็นบ่นะ ทำได้ทำดีมันก็ทำได้ทำดีเด้อ
ได้ที่ตรงไหนนะ
ที่ตรงทางขึ้นวัดอานันทคีรีนะครับ
อ๋อ
ซ้ายมือนะครับ ซ้ายมือก่อนจะเลี้ยวขวาขึ้น
อืม อ๋อ
ข้ามคลองไปนี่
ที่ที่ของนายนายทุนเขาซื้อไว้สิบกว่าปีแล้วค่ะพระอาจารย์ทีนี้เหมือนเขามีที่เขาเยอะมากเขาเลยอยากอยากปล่อยอะไร
อืม
พอดีรู้จักกับคน
เท่าไรก็ทั้งหมดอ่ะ
ที่ดูแล ที่ให้แก
นะ
อ๋อ
จากนั้น
แกก็เลยบอกมา
ล้านล้านแปด
แปดแปด
ครับ
เออต่อได้ล้านแปดสิเราสองล้านนะ
จ้ะ สองล้านต่อได้ล้านแปดให้
โอ้ สาธุสาธุ
ให้ให้ค่าเป็นแสนหนึ่งรวมกันเป็นเสร็จแล้ว
เขาเห็ดฟอยแล้ว
คนดูแลเขาไปปลูก
ครับครับป้าที่เขาเห็ดข้าวโพด
นะตรง
ป้าก็ดูเลย
ซ้ายมือ
ทางไปแล้วก็ทางเลี้ยว
มันเป็นเหมือน
ไปแล้วอยู่ซ้ายมือ
ขึ้นเข้าพอดี
ครับครับข้ามคลองไปหน่อยหนึ่ง
ข้างก็เป็นห้วย
โอ
ก็เป็น้ที่ราบแล้วก็เป็นเนินขึ้นไป
ก็ก็ตอนที่ไปส่ง
ตรงนี้ไปเทียบแล้วฟังนั้นเป็นที่ราบแล้ว
พระมหาไพรัตผมก็พูดเรื่องนี้ไปตลอด
จากทาง
ที่ราบขึ้นไป
ก็รอลุ้นว่าได้ทีนี้ก็เลยได้
ทางทางทางนี้ที่เป็นที่ราบแล้วเป็นเป็นห้วยแล้วก็เป็นเนินขึ้นไป
อ่า ก็นอน
สามสิบจากไรก่อนนะ
ในใบมันสามสิบหกไร่แต่เนื้อที่จริงๆมันเกือบสี่สิบแล้วมั้ง
อืม หลายกว่านั้นอืมก็ขึ้นเอาแค่นั้นกว่าแค่นั้นอืม
อืม
เห็นบ่นะ ยิงก็ทึก ไอ้เลขแจ็คพอตตอนนั้นแนวดีเอ้ย
เพราะว่าฟังตรงข้ามเขาขายไร่ไร่ละสามแสน
อืมอืมอืม
อันนี้ถั่วเฉลี่ยกันละตกไร่ละห้าหมื่น
อืมอืม
หกหมื่น
มันก็มีแล้ว
โอ้อยู่นี่ โอ้อยู่นี่สองล้านยังไม่ไม่ถึงสองไร่
เออ เออ เอาเอาได้ได้ดี ได้
ดีพอดีเงินก็ไม่มีหรอกพระอาจารย์จะกู้ธกสยื่นกู้ก็หัวหน้าธกสบอกว่าต้องหลังสงกรานต์
ที่
อืม
ทีนี้เนี่ยทางนี้ก็เร่งเอาคนนู้นถ้าเราช้าคนนี้ก็จะมาเสียบเสียบเสียบ
อืม
เออมีแต่คนจ้องยาวนะ
ทำไงดีวะ ก็เลยปรึกษาน้องสาวที่อยู่ที่โลกนะคะเจ้านี้เขายื่นมือช่วยตลอดค่ะอาจารย์เขาเขามามามา มาพอเลิกงานเสร็จ มาดูที่ให้เลยก็เออ เขาก็เลยสรุปว่าอ่ะโอเคตกลงแล้วบังเอิญเขาฝากเงินประจำ
เออ อืม
เบิกได้ปีนี้พอดี
โอ้เห็นบ่หมอเจาะ
เออ
อืม มันมันจะได้ตอนนี้อะเนาะ
อืม
ค่ะ
พอดีเอาอันนั้น
จะได้ตอนนี้
มาวางก่อน
ค่ะ แล้วค่อยยื่นธกสไปคืนน้อง
ที่
อืม
คุยเรียกว่าพอดีเลย
อืมอืมอืม
เราก็
มันลงตัวพอดี
เออก็ทอดใจแล้วอ่ะได้ก็ได้บ่ได้ก็แล้วไปคือบ่ได้ซีเรียส
ป้าก็ลุ้นนำอยู่เด้หรอฟังป้าอยู่วันซื้อทีเข้าทางซื้อทีขายทีให้เนาะ
เออ
อืม
ก็คุยกันเยอะไปซ้ายนะเวลาก็มาคุย
แต่เขายังไม่ได้ทำอะไรนะที่ตรงนั้น
เขาปล่อยปล่อยปล่อยเช่า
ปล่อยเช่า อ๋อ
ปีละสามหมื่นเขาชาวบ้านแก่งอยแหละทำไรข้าวโพดมั่งอะไรมั่ง
อืมอืมอืม เรามีโครงการทำอะไรตรงนั้น หรือซื้อไว้ก่อน
ก็ก็ซื้อไว้ก่อนค่ะอาจารย์
อืมอ๋อ
ยังยังไม่แน่ว่าอ่ะ ขอนั่นก่อน
ถ้าเกิดได้ห้าล้านก็ขายเนาะ
แต่แต่ถ้าสมมติแบ่งขายนะมันได้ขายอยู่แล้วมันมีทางเข้าอยู่ใกล้หมู่บ้าน
คือ
เออเกิดได้ห้าล้านก็ขาย
ค่ะมันจัดล็อกขายอ่ะลุง
พระอาจารย์ครับที่ผมมาเล่าวันนี้ไม่ได้อะไรนะครับคือเป็นอานิสงส์ของการไปส่งพระมหาไพรัตน์ที่ปากใต้
อืม
อานิสงส์อันนี้แรงมาก
อืม
เพราะว่าเราก็ตั้งใจไปด้วยใจบริสุทธิ์ไม่ได้หวังอะไรแต่ผลที่ได้มา ค่อนข้างจะเยอะมาก
เออ
แล้วก็พระอาจารย์ ต่อยก็บอกว่าเอ้าให้สมพรนะเรื่องของคนติดตามช่อง YouTube ตอนนี้ สองพันเจ็ดร้อย แล้วครับพระอาจารย์
โอ้
ถือว่าเร็วมาก
ทำ
ครับ
ทำ ทำทำมาสองปีได้ร้อยกว่าคน
อานิสงส์การไปส่งเนี่ยผมว่าสูงมากผมต้องบอกว่าทุกคนที่ร่วมอนุโมทนาครั้งนี้น่าจะดีขึ้นทุกคนนะครับ
ก็ดี
ครับ
เราทำสำเร็จไงเราตั้งใจไว้แล้วก็ ทำจน เรียบร้อยทุกอย่างแล้วก็ ใช้พลังเยอะด้วยนะ
ครับ
ขับรถทั้ง หลายวันทั้งวัน ก็นั่นแหละอานิสงส์ก็เกิดจากการเสียสละแล้วก็ ความอดทนน่ะสูงสุดเลยนะอดทนทำจนสำเร็จ ก็มันเห็นผลได้ทันที
ครับ
พูดถึงนะ
ผมบอกผมบอกว่าทำไมเห็นผลเร็วจังผมว่าอย่างนี้
เออ เออ ก็ มันก็หลายเหตุหลายปัจจัยนั่นแหละถึงเวลาแล้วด้วยที่ที่มันจะได้กับเรา นะอาจจะเป็นบุญตรงนี้เต็มพอดีแล้วก็ส่งผลให้ ได้สมความปรารถนานะ ก็ถือว่าดีแล้วก็โมทนากับโยมที่ได้ที่ที่ต้องการแล้วก็ได้ เออ มีโครงการอะไรต่อไปมันก็แล้วแต่เรา อย่างน้อยเราได้สมบัติ มนุษย์สมบัติมันก็ได้สมความปรารถนาแล้วเนี่ย เรารักษาเอาละ
ครับ
รักษาสมบัติไว้แล้วก็ต่อยอด อืม คนเราก็นั่นแหละพัฒนามันก็มีอะไรเกิดขึ้นมาหลายอย่าง บางอย่างก็ต้องลงทุนก่อนนะโยมนะ
ค่ะ
ต้องลงทุนทำก่อน เออ ผลเกิดแล้วถ้าเรา เห็นว่าเออมันเป็นอานิสงส์แล้วก็ทำต่อไป มีโอกาสทำก็ทำ ก็ถือว่าช่วยกันทั้งครูบาอาจารย์ด้วยทั้งโยมด้วย
ครับ
ต่างก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ก็ก็ยินดีกับทุกคน นะยินดีมากๆ
ครับ ครับแล้วก็วันนี้ขอถวายค่า น้ำมันรถพระอาจารย์ต่อยด้วยครับเผื่อท่านจะกลับวันไหนก็จะได้ สะดวกสบายในการเดินทางนะครับ
ก็วันพรุ่งนี้เมื่อรืนนี้นี่แหละมั้ง
ครับ
เดินทาง ก็ค่อยถามท่านแล้วกัน อืม อ่ะงั้นเรารับพรกันเลยแล้วกันเนาะ
น้ำอย่างดีขอให้ได้ร้อยล้านวิวนะคะ
สาธุครับ
ยะถ วะริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุ สังกัปปาจันโทปนารโสยถามณิโชติรโส ยถา
สัพพีติโยวิวัชชันตุ
สัพพะโรโควินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีติขายุโกภวะ อาภิวาทนาสิลิสนิจังวุธาปจายโน จตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภาลังอายัญจะโคตขินาทินนา สังฆัมหิสุปฏิทิตา ทีคารตังหิตายาสถานะสุอุปกัปปติ โสยติธัมโมจะอายังนิทัสสิโต เปตานะปูชาจกตาอุราราภาลัญจะภิกขุนามานุปทินนังตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนัปปกันติภวตุสัพพมังคลัง ราคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเต
สาธุ ถือไว้สิ ฝั่งนี้ยันบังกล้อง ครอบครัวภัทรวดีไฮโดรฟาร์มแล้วก็ ช่องแนวดี พรมประศรีมีสองช่องช่องหนึ่งสองพันเจ็ดละช่องแนวดียังได้แค่ห้าร้อย ก็เลยทำบุญเพิ่มเป็นค่าเดินทางให้พระอาจารย์เดินทางกลับนะ ได้เดินทางสะดวกสบายไม่ต้องติดต้องขัดขอถวายนะครับ ขอธรรมะนิดนึง
เพราะ วันพรุ่งนี้ก็จะได้กลับ
ครับ
โยมเขาจะมารับ
ครับ
ทีแรกว่าจะ ร่วมงานบ้านตะลอกก่อนเนาะแต่ว่าขึ้นบ้านใหม่
ครับ
แต่ว่า โยมเขามีธุระมากทางนู้นเขารีบเพราะว่า พายุมันลง
ครับ ครับ
แตงเขา มันพังอะแต่ว่าเขาจะได้ซ่อมแซม
ครับ
แล้วเขาก็รีบมารับรีบกลับกลับไปทำแปลงเขาเพราะว่าแตงเขาเสียหาย
ครับ ก็เดิน
เรียกว่าจะให้มาอยู่นอนพักคืน เพราะว่าแหละโยมเขาลำบากเนาะเขาทำมาหากิน
ครับ ก็
ก็ต้องได้กลับพรุ่งนี้
ครับ ขอฝาก ขอพระอาจารย์ฝากธรรมะให้ข้อคิดผู้ที่เข้ามา ชมช่องภัทรวดีหน่อยในช่วงนี้
อืม
ฝากข้อคิดข้อธรรมะนิดนึง
ขออนุโมทนา เนาะ
ครับ
การอยู่ร่วมกันนะพระพุทธเจ้าท่านสอน ธรรมะของพระองค์เนี่ย เป็นธรรมะที่อยู่ร่วมกันนะการใช้ชีวิตร่วมกันเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วมันเป็นสัตว์สังคม อยู่ร่วมกันแล้ว อยู่ยังไงมันถึงจะอยู่อย่างมีความสุข นะพระพุทธองค์เลยบอกให้เราอยู่ ด้วยการระลึก รู้สิ่งไหนดีไม่ดีนะ นะท่านก็วางโอวาทติปาปาปาติโมกข์ไว้แล้ว นะ ก็คือ การไม่ทำร้าย สิ่งทั้งปวงนะ สรรพสัตว์ทั้งหลายนะไม่ทำร้ายตัวเราเองมันไม่การไม่ทำร้ายบุคคลผู้อื่นก็คือศีลแหละ
ครับ
ให้เรามีศีลไว้นะ สิ่งที่เราทำความดีมันก็เป็นอานิสงส์ ในการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในปัจจุบันของเรานะ ไม่ให้มันเดือดร้อนก็คือการมีศีล รักษา กุศลจิตไว้ ให้มากๆก็เป็นอานิสงส์ของบุคคลที่รักษาแหละ นะ เมื่อได้อานิสงส์นี้นี้นี้แล้วเราก็มีความสุขในปัจจุบัน และในโลกหน้าด้วย นะก็ไม่เสียหายอะไรพระพุทธเจ้าว่า จะมีชาติหน้าไม่มี ขอให้เราทำที่ดีดีให้ปัจจุบันไว้ เราอยู่ในโลกนี้เราก็ได้มีความสุขในปัจจุบัน ถึงจะมีหรือไม่มีในโลกหน้าถ้าเกิดมีในโลกหน้าเราก็ได้ไปสู่สุขสุคติภพ มันไม่ขาดทุนนะเพราะว่า
ครับ
โยมแนวดีก็ มีความดีในการ สามารถ ใช้ทรัพย์สินของตัวเอง ช่วยเหลือปัจจัย ค่าน้ำค่าไฟวัดนะ ก็เป็น ใช้ทรัพย์ภายนอกที่ให้มันมีคุณค่ากับพุทธศาสนาครูบาอาจารย์นะท่าน ด้วยการเสียค่าน้ำค่าไฟให้ทุกเดือนนะ ก็เป็นคุณงามความดีนะช่วยเหลือซึ่งกันและกันต้องมีพุทธบริษัทสี่ก็คืออุบาสกอุบาสิกาช่วยค้ำชูค้ำชูพุทธพุทธศาสนาคือพระสงฆ์นะเพื่อให้ ดำรงชีวิตอยู่แล้วก็ดำรงคุณธรรมอยู่ เรามี เราที่เป็นคนที่เสียสละทรัพย์ภายนอก เนี่ยมันก็เป็นอริยทรัพย์ภายในย้อนเข้ามานะเพราะว่าเป็นกุศลจิตของโยมแนวดี ก็อานิสงส์นี้มันก็ช่วยค้ำชูให้โยม มี สิ่งที่ดีๆเข้ามาเรื่อยๆเนาะเพราะว่าอาศัยซึ่งกุศลจิตก็คือคือความตั้งมั่นของโยม ทำแต่ความดีช่วยเหลือครูบาอาจารย์ไปนะ อย่างที่ไป ถึง พัทลุงเนาะ มันเป็นสิ่งที่ไกลมากและทำได้ยากเหนื่อยมาก อาตมาเห็น ก็สงสารโยมแนวดีเหมือนกัน
อ่า
กลับมาก็เหนื่อยล้านะ เหนื่อยล้านะอินตาละห้อยง่วงนอน นะเหนื่อยล้ามากก็ความพยายามก็ไม่ย่อท้อนะ ก็อานิสงส์นี้ก็ค่อยช่วยค้ำชู นะถึงเหตุปัจจัยมันพร้อมกันทุกอย่างนะเพราะว่า
อ่า
เกิดช่วยค้ำชูให้โยมนาดี ได้ประสบกับสิ่งที่มันสมควรที่จะได้นะ มันขึ้นอยู่กับอานิสงส์ในการกระทำของเราด้วยนะ
อ่า
และอานิสงส์ในการก่อนที่เราเคยกระทำด้วยมันประจบกันนะ นี่ก็ขอฝากไว้
อ่า
ให้ญาติธรรมทั้งหลายจงสร้างกุศลจิตให้เกิดขึ้นนะ
อ่า
เพราะว่าจะเป็นเกราะป้องกันให้เราท่านทั้งหลายได้ มีความสุขในปัจจุบันและ ให้ครอบครัวและตัวเองได้มีความเจริญรุ่งเรือง ในภพนี้และภพต่อไปนะ อาตมาก็ขอให้ท่านทั้งหลายจง รักษาคุณงามความดีไว้นะและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เป็นพุทธบเป็นพุทธบริษัทสี่นะค้ำชูพุทธศาสนาด้วยนะ ก็ขออนุโมทนากับโยมแนวดีนะ
ครับสา
ให้มีความสุขความเจริญทุกคน
ครับสาธุครับพระอาจารย์นะครับนี้ก็เราจะกราบลาพระอาจารย์นะครับแล้วก็ท่านผู้ชมที่ชมช่องภัทรวดีไฮโดรฟาร์ม ชาแนล นะครับกราบพระลาพร้อมกันนะครับสวัสดีครับ